สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามกันทางช่อง YouTube Tip Confident นะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามกันทางเพจ Facebook Tip Confident ค่ะ วันนี้ทิปก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยค่ะ พบกันวันนี้ในหัวข้อเรื่อง ผู้หญิงรู้สึกยังไงกับพฤติกรรมเหล่านี้ของคุณผู้ชายค่ะ บางครั้งคุณผู้ชายนะคะ อาจจะทำอะไรแล้วทำให้ผู้หญิงอะเธอรู้สึกว่าเธอไม่เข้าใจเลย บางครั้งเธอก็อาจจะรู้สึกงอนคุณค่ะ วันนี้ทิปก็เลยเอาความรู้สึกของผู้หญิงค่ะ ที่มีต่อพฤติกรรมต่างๆของคุณผู้ชายนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะในหัวข้อแรก เวลาที่ผู้หญิงส่งไลน์ไปหาคุณผู้ชาย ผู้ชายไม่อ่านค่ะ บางครั้งก็นานกว่าจะอ่าน อ่านแล้วไม่ตอบก็มี มันทำให้ผู้หญิงรู้สึกยังไง รู้ไหมคะ ผู้หญิงเธอจะรู้สึกว่าทำอะไรอยู่อ่ะ คุยกับใครอยู่หรือเปล่า หรือว่ายุ่งอยู่ ทำงานอยู่ หรือทำอะไร ตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้เกิดความรู้สึกสงสัย ความรู้สึกระแวงนะคะ บางทีก็จะต้องมีการพูดคุยให้เข้าใจกันเนาะว่าบางครั้งอะถ้าหากว่าไม่ได้อ่านไลน์หรือว่าไม่ได้ตอบกลับมาทันทีอะคุณอาจจะติดธุระนั่นนี่อยู่ทำอะไรอยู่ ก็บอกกันไป ก็บอกเธอไปนะคะ ข้อที่สองค่ะ เวลาที่คุณผู้ชายมาเอาใจใส่ผู้หญิง มาดูแล มา take care เธอ ทำให้เธอรู้สึกดี คุณผู้ชายรู้ไหมคะว่าผู้หญิงเธอรู้สึกยังไง เธอจะรู้สึกว่าคุณรักเธอใส่ใจและดูแลเธอเป็นอย่างดี และเธอก็อยากจะตอบแทนคุณผู้ชายเช่นกันค่ะ เธอก็อยากที่จะดูแลเอาใจใส่สนใจตัวคุณผู้ชายเช่นเดียวกันค่ะ หัวข้อที่สามค่ะ เวลาที่คุณผู้ชายชอบมองผู้หญิงคนอื่นต่อหน้าเธอ ผู้ชายรู้ไหมว่าผู้หญิงเธอจะงอนคุณทันที ไม่พอใจคุณนะ แต่บางคนเขาจะไม่แสดงออกหรือเห็นแล้วก็เฉยๆนิ่งๆ แต่บางคนเธออาจจะแสดงออกมาเลยค่ะ เธออาจจะทำให้คุณรู้เลยว่าเธอไม่พอใจไม่ชอบ เธออาจจะงอนคุณ เพราะอะไร เหตุผลก็คือผู้หญิงเธอต้องการให้คุณ สนใจเธอเพียงคนเดียวค่ะ ต้องการให้คุณมองเธอเพียงคนเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชายก็ต้องพยายาม <laughs> ระวังนิดนึงนะคะ เวลาที่อยู่กับคุณผู้หญิงก็อย่าพยายาม มองเออจ้องผู้หญิงคนอื่นนะคะ บางทีการมองเฉยๆอะ มองแบบทั่วๆไปอะมันเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ไม่ใช่การที่จะไปมองจ้องหรือให้ความสนใจ เพราะว่ามันจะเป็นประเด็นให้คุณเนี่ยเกิดความไม่เข้าใจกันอาจจะทะเลาะกันได้นะคะ หัวข้อที่สี่ค่ะ เวลาที่คุณผู้ชายใช้เงินจ่ายไปซื้อของที่คุณผู้ชายชอบนะคะ อย่างเช่นคุณผู้ชายชอบแต่งรถ ก็ไปแต่งรถนะซื้อนั่นซื้อนี่มาแต่งรถนะคะ ซื้อเกมใหม่ ซื้อของสะสมต่างๆ พวกนี้เนี่ยผู้หญิงเขาจะมองว่าบางครั้งมันก็เป็นอะไรที่สิ้นเปลืองนะ สิ้นเปลืองแล้วก็ดูไร้สาระในสายตาผู้หญิงเหมือนกันนะคะ แต่ผู้หญิงเธอก็เข้าใจนะคะ เข้าใจว่ามันก็คง ไม่ต่างอะไรกับการที่ผู้หญิงชอบซื้อเครื่องสำอาง ซื้อเสื้อผ้า ซื้อรองเท้านะคะ ตรงนี้ผู้หญิงเธอก็เข้าใจค่ะ แต่เธอก็ยังมีความรู้สึกเหมือนกันกับที่คุณผู้ชายรู้สึกเหมือนกันว่ามันเป็นของสิ้นเปลืองน่ะ จะซื้อทำไมเยอะแยะนะคะ และหัวข้อที่ห้าค่ะ เวลาที่คุณผู้ชายไปเที่ยวกับเพื่อนๆ บางครั้งก็จะไปสังสรรค์ไปดริงก์หรือไปที่ต่างๆ ซึ่งไม่มีผู้หญิงไปด้วยนะคะ ไปกันในกลุ่มเพื่อน เป็นการที่คุณผู้ชายได้รับอิสระเต็มที่นะคะ คุณผู้ชายรู้ไหมว่าผู้หญิงเธออะรู้สึกยังไง ผู้หญิงจะรู้สึกว่า ผู้ชายอะ ไป กับเพื่อนเนี่ย จะ ไปเจอผู้หญิง คนอื่นหรือเปล่า หรือว่าจะไปเจอผู้หญิงคนอื่นอีกเยอะไหมนะ เธอจะรู้สึกระแวง แล้วก็ จะรู้สึก ไม่ไม่ค่อยไว้ใจคุณนะคะ สำหรับผู้หญิงบางคน เธอก็อาจจะรู้สึกแหละคิดแหละ แต่ก็ไม่ได้แสดงออกหรือไม่ได้บอกไม่ได้พูดกับคุณนะคะ แต่ว่าสำหรับผู้หญิงบางคนนะคะ เธอก็จะแสดงออกให้รู้เลยว่า เอ้ย เธอรู้สึกไม่ไว้ใจคุณนะ เธอก็อาจจะมีการโทรตามคุณบ้าง อ่ะ ไลน์ถามบ้าง คอยเหมือนการเช็คคุณนะคะ จริงๆแล้ว เธออ่ะต้องการที่จะอยากรู้ว่าคุณไปกับเพื่อนจริงๆใช่ไหมเนาะ มันเป็นการที่ให้ความสบายใจกับคุณผู้หญิงนะคะ บางครั้งเนี่ยคุณผู้ชายก็จะต้องพูดคุยให้เธอเข้าใจแล้วก็สร้างความไว้วางใจให้กับคุณผู้หญิงนะคะ จะได้ไม่เกิดปัญหาการทะเลาะกันหรือความไม่เข้าใจกันค่ะ ก็ผ่านไปนะคะสำหรับหัวข้อในวันนี้ ผู้หญิงรู้สึกยังไงกับพฤติกรรมต่างๆของคุณผู้ชาย ก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ จะได้เข้าใจว่าผู้หญิงเขารู้สึกยังไงอะเวลาที่คุณผู้ชายอะทำแบบเนี้ยอะจะทำยังไงเพื่อให้เกิดความเข้าใจกัน สิ่งสำคัญเลยนะคะ ก็จะต้องพูดคุยกันให้เข้าใจ บอกเหตุผลในสิ่งที่เราทำให้อีกคนเขารู้แล้วก็เขาจะได้เข้าใจค่ะ ไม่เกิดปัญหาไม่เกิดความไม่เข้าใจขึ้นในอนาคตนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนรักษาสุขภาพให้แข็งแรง ให้ปลอดภัยจากเชื้อโควิดนะคะ ออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งและตลอดเวลาค่ะ ล้างมือบ่อยๆ ใช้แอลกอฮอล์เช็ดทำความสะอาดมือและบริเวณต่างๆที่เราสัมผัสค่ะ เว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอื่นด้วย เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองและคนรอบข้าง วันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วค่ะ พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย